สวัสดีค่ะ วันนี้
อยู่กับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะ วันนี้มากิน
ส้มผัก
มากินข้าวแลงด้วยกันนะคะ อาหารเย็นวันนี้มี
ส้มผัก
ส้มผักเสี้ยน ผักเสี้ยนดองเนาะส้มผักเสี้ยนบ้านเฮาเอิ้นส้มผักเสี้ยนแล้วก็ แจ่วกบนะคะ ตาเอาบ่งมาเฮ้อแด แจ่วกบ
ว่าภาษาลาว
อันหรือว่าป่นกบเนาะบ้านหนูเอิ้นแจ่วกบนะคะ ผักก็มี ผักกาดซอยแล้วก็ ยอดมะโบกลวกเนาะมะเขือ
มะเขือค่ะมะเขือ
แล้วก็มีกระถิน บ้านหนูเอิ้นมาปลาแลบเนาะ <laughs> ผู้ไทยเอิ้นมาปลาแลบ
นะคะ
กิน
ไก่เด้
กินไปเอาไก่ทอดหนูมากินเลย
เอาไก่มากิน
อันนี้
แบบ
อันนี้สมาชิกเนาะกินข้าวมีคุณพ่อ มีคุณพ่อสวัสดีครับหน่อย
ครับ
แล้วก็มีหนู
มีน้ำพริก
แล้วก็มีสองแสบเหมือนเดิม
มีสองแสบอันนี้มีน้ำพุ
วางไว้ตรงนี้นะ
มีคุณตา แม่เป็นคนถ่ายเนาะวันนี้เนาะไม่มียังไม่มีขาตั้งโทรศัพท์แม่ถ่าย
แม่สั่งขาตั้งอยู่ยังไม่ส่งฝนตกหนักมากตอนนี้เอาไปหน่อย
เออวัน
เอาไปทิ้งก่อนแป๊บนึง
มื้อนี้ฝนตกเนาะค่ะเนาะอันพายุเข้า
กรุณาคลิปนี้ว่าภาษาลาวเป็นคลิปจ้า
มื้อนี้ฝนตกพายุเข้ากล้องมันก็จะเห็นแค่
ทุกคน
เออ เห็นพ่อเห็นตา เออ เอากินกินเดี๋ยวยายกำลังมา
ทุกคนขาวันนี้พูดภาษาลาวเป็นคลิปนะคะ คลิปพิเศษค่ะ
ทำไมมาจัง
ปิดอันนั้นให้ได้ปิดโทรทัศน์ให้ได้ยาย
เสียงดังเสียงดังข่าวข่าว
เออเอาให้น้ำพุหน่อย เอาให้น้องหน่อย ไม่ดื้อไม่ดื้อนะ ไม่ดื้อนะ น้องไม่ดื้อนะลูก ฝนตกแห่งพี่น้อง พายุเข้า
ไก่ค่ะ
พายุเข้า อันนี้คุณยายนี่
เด้อกินข้าวเด้อ
วันนี้กิน
ข้าวด้วยกันเด้อ
กินแจ่วกบ
สูตรนะ
เดี๋ยวกบส้มผักเสียน อีหมูไปดีข้าวก่อนหมู
น้ำพุสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ข้าวก่อนลูกเร็ว
ทูจ้า
ลืมพริกไปหรือเปล่ามันมีพริกด้วยนะ
เออ กินไปเถอะ
บอกภาษาเรา
เอาลูกนี่จ้ามาลูก
เอากิน
ดีจ้าก่อนดีจ้ากา
พ่อ
กูจ้ากูจ้า
พูดจ้ายังไงน้ำพุนะจ้าสวยเร็วๆจ้าสวยยิ้มสวยด้วย มันเอาตูดทอดตูดไปแล้ว
ข้าวเหนียวอุ่นๆเลย
น้ำพริกกินกับอะไรคะ น้ำพริกนะ
กินกับไก่
กินกับไก่ทอด
แล้วก็ตูดไก่
ตูดไก่ ตูดไก่ทอด
อันนี้ก็กินไปแล้วหนึ่งอัน แล้วก็ตูดไก่ก็กินไปแล้วหนึ่งไม้
เอากินกิน <laughs> นี่ตัวกวนนะคะ <laughs> กวนตา น้ำพุนะชอบกวนตา
ไม้มันแหลมนะก็หักไม้กันบ้าง มันแหลมมันแหลม อืม
มันจิ้มตูดตัวเองนะ
มันจะจิ้มตาแล้ว
จ้าแม่ จ้าเร็ว
จ้า
จ้าสวย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยังไง
แม่แม่ แม่ หนูถ่ายคลิปหนูในโทรศัพท์ย่านะแล้วถ้าย่าส่งให้แม่ แม่สามารถเอาคลิปนั้นไปใส่ลง YouTube ได้ไหม
น่าจะได้อะยังไม่เห็นเลยอยู่ไหนล่ะ คลิปเนี่ยอยู่ไหน
อ๋อสงสัยย่ายังไม่ส่ง อ๋อ
เยอะมืดจักหน่อยเด้อทุกคน มันค่ำแล้วเนาะ นี่เด้ป่นกบก็เป็นตาแซ่บ ป่นกบป่นกบ บ้านหนูเอิ้นแจ่วกบ <laughs> กับ
บ่ต้องเว้าหนูดอก
ส้มผักเสี้ยน
เยอะ
เว้าสัตว์
เยอะเยอะเยอะอ๋อ
ก็เว้าม่วนๆเหรอเนาะรู้เว้ากับ พ่อแม่พี่น้องเว้ากับท่านผู้ชมก็เว้าม่วนๆแหละเนาะ
ส้ม เข้าดูคลิปอื่นด้วยนะคะทุกคนเข้าดูคลิปทุกคนด้วย
อืมพูด
ใครทำ YouTube ก็ แท็กให้หน่อย เดี๋ยวไปดูแล้วก็ไปกดติดตาม
<laughs> ฮู้จักมากโอ้ย
อืม
เอากินกินกิน เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวกวนเลยนี่
เออเช้าไง
ตายยัง ตาแค่
ลูกสาวก็ดื้อ ลูกสาวก็ดื้อเด้อทุกคนเด้ออัน
แล้วไป
เพิ่นก็มักโกนตาเนาะเวลาตากินข้าวก็โกนตา
มันกวนคนอื่นจะกวนแต่ตา
อันนี้ เออโกนแต่ตา
มากวนพ่อนี่มากวนพ่อนี่
ก็ละวุ่นวายเนี่ยจักหน่อยเนาะอัน
ไหนมาว่าดูไหม
ทุกคนเนาะ พี่น้องเด้อก็ละวุ่นวายได้จักหน่อยเพราะว่ามีเด็ก
มาเบอร์มา
แต่ละมื้อวิถีชีวิตก็แบบนี้ล่ะค่ะ
อืม อืม
ใช่ แต่วันนี้บ่มีอาหาร
นี่ แล้วก็นั่งกินกับพื้นเนาะนั่งกินแบบบ้านๆเด้อค่ะเด้อใช้มือกินเพราะว่าเรากินแบบบ้านๆไม่ได้เน้นหรูหราเนาะ
อืมอืม
ใช่เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวไอ้นั้นก่อนส่วนฟาร์มแกะเปิดก่อนเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปที่นั่น
<laughs>
ไม่ไก่ยังไง
เปรี้ยว
เธอกินอะไร
ต้มผักเช่น
อ๋อผักเสี้ยน
น้ำบ๊ายบาย
เอาอย่าพึ่งบ๊ายบาย เออ
บ๊ายบายก่อนจ้าแล้วก็บ๊ายบาย
ยิ้มสวยด้วย
แม่คลิปที่หนูถ่ายในโทรศัพท์ย่านะถ่ายกับย่า
เออ แม่ยังละเอ็ดเธอดอก
12 นาที 12 วินะ
อืม
นางก็คืออึ่งว่ะ
อืม กินดีๆกินดีๆเป็นผู้หญิงนะ
เธอเมื่อกี้นี่เธอก็กินนะ
อืม
เธอกินอีกแล้วเหรอ
หนูเพิ่งกินไอตอน6 โมงเย็นแล้วก็มากินอีก
ขึ้นก็มากินข้าวอีก
เบิ่งหุ่นมันในกว้างหู
อย่าพูดดิตกใจ
สีสัมพอเลย ปอไหนน้ำพริกอยู่ปอไหนลูก
ป.3
เออป.3ค่ะหวาหมุนหมุน
ป.3ค่ะ
อืม
บูอยู่ปไหน
น้ำพุอยู่ปอไหนคะ
ปขี้ไก่
ป .0ค่ะ
<laughs>
ปขี้ไก่
ปอขี้ไก่
พูดโปขี้ไก่เหรอ
ปขี้ไก่ค่ะ
แม่ก็เป็นตากล้องเธอสะก่อนเนาะแล้วจังกินตำหลัง <laughs>
แม่เหมือนต้องการให้ทุกคนนะเห็นหน้าสดแม่มากๆเลยตั้งแต่ตื่นมานะ
เออยังละเอ๊ะถ่ายเขาเบิ่งดอก
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวดิฉันจะตอนแม่นอนเดี๋ยวดิฉันจะถ่ายให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวแอบถ่ายนะคะวางแผนกับดดีนะคะ
อืม มีแต่เยอะคนเห็นหน้าสดเห่าอะไรเพิ่นนะโอ้ย
เพราะว่าปกติอะมามีหนอไม่ว่า
น้ำพุบ๊ายบายนะ
อยู่แต่บ้านหรือไปไหนอะจะต้องแต่งหน้าตลอดไม่รู้เป็นไร
เอาก็อยากสวยแม่อยากสวยไง
ให้พวกท่านผู้ชมเห็นหน้าสดท่านผู้ชมจะคิดว่าผีไหมฮะ
อืม ก็สวยเป็นคนสวยหน้าสดก็สวยหน้าแต่งก็สวยอยู่แล้วไม่งั้นพ่อเธอจะเอาบอก
โอ้
ก็เป็นคนงาม
โอ้ พ่อเอาไม่ใช่ว่าพ่อคิดว่าเป็นผีแล้วก็เลยสงสารแล้วก็เอาเหรอ
สงสาร นะ
<laughs> โอ้ย เอ ตากับยายมื้อนี้ปู่กับย่าไม่ได้ออก
กินข้าวเสร็จแล้วก็จะเล่นกันต่อ
ปู่กับย่าไม่ได้ออกมาเนาะปู่กับย่าไม่ได้ออกมาฝนตกค่ะเพิ่นก็เลยไม่ได้ออกมาปกติเพิ่นก็เลยออกมากินข้าวนำตลอด
ใช่
เพิ่นอยู่อีกบ้านหนึ่งเด้อค่ะเด้อเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านเนาะพวกหนูนะพากันอยู่ทางนอกค่ะอยู่ทงนา
ห้องน้ำบ้านเดี่ยวค่ะ เข้ามาใครเข้ามาเห็นชัดเจนค่ะชัดเดี่ยวเลยค่ะ
<laughs>
โดดเดี่ยวเดียวดาย
อ่ะ
ได้ปืนหาบ่
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะแม่ก็เยอะกินข้าวเลยหิวข้าวเลยน้อยป่นกบเรามืดก่อน <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะพี่พิกสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องพีด้วยนะคะกดติดตามด้วยบ๊ายบาย
จ้าก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย